อากงกับน้องชายใครรู้จักเราดีกว่ากัน
กงรู้ใช่ไหมว่ากงต้องตีให้ทันเขา ชื่อหมาตัวแรกของไข่มุกคือ
แป้งต้องตีด้วยเหรอ
ผิดกติกาค่ะ อากงตอบสิ
แป้ง
เย่กงเก่งมาก ไข่มุกชอบกินไข่เป็ดหรือไข่ไก่มากกว่ากัน
ไข่เป็ด
ผิดด้วย
ไข่ไก่
ถูกครับ
ใครจะไปรู้
ไข่เป็ดมันคาว
ก็ อากงเก่งมาก ไข่มุกชอบใส่รองเท้าหนังหรือรองเท้าผ้าใบ
รองเท้าหนัง
ถูกครับน้อง <laughs> น่ารักตีแรง อาหารจีนกับอาหารเกาหลีไข่มุกชอบกินอาหารอะไร
เกาหลี
ผิด
จีน
เก่งอ่ะครีเอทีฟมาก อันนี้ก็คือบอสต้องถูกแล้วแหละ เจ๊เซฟชื่อบอสว่าอะไร
ตีน้อย
ถูก
มีอยู่ชื่อเดียว
เจ๊ใช้ช้อนส้อมหรือตะเกียบในการกินผัดไทย
ช้อนส้อม
ทำไปได้
ตะเกียบ
ถูกต้อง ส้มตำไก่ย่างกับส้มตำคอหมูย่างไข่มุกเลือกกินอะไร
คอหมูย่าง
อากงเก่งมาก คิดทันหรือเปล่า ทำไมอากงถึงหน้าเหมือนบอส
ทำไมอากงถึงหน้าเหมือนบอสต้องทำไม
ยังไม่ใช่คำถาม ไข่มุกกินเฟรนช์ฟรายกับซอสอะไร
มัดมัสตาร์ด
ผิด <laughs> เจ๊กินไข่เจียวกับซอสนี้ด้วย
น้ำจิ้มไก่เหรอ
ถูกต้อง
คือกินไข่เจียวกินกับน้ำจิ้มไก่ไม่
บอสยังกินไข่เจียวกับน้ำผึ้งเลย
perfect combination
ระหว่างไข่หาวคะ ระหว่างอเมริกาโน่กับเอสเปรสโซ่ไข่มุกกินอะไร
เปโซ่
ผิด
ให้บอสตอบให้ให้อีกทีเอาเลย
อะไรนะ
ลาเต้
<laughs> ผิด
อากง
ก็ตากงอยู่แล้วล่ะสิ
ตาก
อเมริกาโน่
ถูกต้อง โอ้โหกงเก่งอ่ะ
อากงเก่งมาก
<laughs> เจไม่ชอบกินอะไรระหว่างหมูทอดกระเทียมกับน้ำพริกหมูสับ
หมูทอดกระเทียม
ถูกต้องอ่ะ
เอ้ย
เออทำไมไม่ชอบอ่ะ
มันเป็น combination ระหว่างหมูชิ้นกับกระเทียมด้วยอ่ะ
ก็ถูก
ยกนี้เสมอจ้า
ดีใจหน่อย <laughs> ดีใจกว่านี้ดิ เย
เสียงตบมือ
้